มุมแดงนี่ฟ้าเพชรครับ ซ้อมอยู่นี่แหละครับค่ายมวยเกียรติจำรูญครับ ส่วนสมิงดำศิษย์เจ๊แตน น้ำเงินนี่ลพบุรีครับลำนาราย ถือว่าอยู่ใกล้กันครับ ลพบุรีสระบุรี ออกมายกแรกนี่ฟัดกันเลยครับใช้แรงเลยครับ
อ่ะติดตามชมนะครับมาคู่นี้กับการชิงแชมป์ ดาวรุ่งสระบุรีนะครับพิกัด สี่สิบสาม กิโลนะครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับโปรโมเตอร์ผู้จัดนะครับประธานจัดการแข่งขันนะครับพันตำรวจโทจำรูญกันมานะครับพร้อมด้วยพันตำรวจโทสุรเชษฐ์เดชพันธ์ประธานชมรมมวยสยามภาคกลางและตะวันออกนะครับและทีมงานผู้ประกบนะครับดาราภูธรไพฑูรย์เกียรติจำรูญพร้อมด้วยสาครประสิทธิ์ทรงชัยนะครับแล้วก็อรุณเชาอุบลนะครับอ่าเขาเรียกสี่คนประกบเลยทีเดียวให้เกิดความมันตรงนี้โอ้โห แม่เกี่ยวแล้วเตะยกล้อนะครับ ไม่ธรรมดาครับสมิงดำจากลำนาลายจังหวัดลพบุรี เอาล็อกมาขึ้นเข่าขวานะครับ ฟ้าเพชรเกียรติจำรูญนี่ฟอร์มนี่สดมากครับสี่ห้าไฟต์นี่ชนะรวดแต่วันนี้ก็เรียกว่าเจอกับกระดูกชิ้นใหญ่ครับสมิงดำจากลำนาลาย ดูครับแข้งขวาสมิงดำ การยืนมวยสวยนะครับ รอจังหวะคืน ฟ้าเพชรฟ้าเพชรตั้งขวา นี่ครับตั้งขวาแทงแทงซ้ายก่อนครับตั้งกำแพงหน้าไว้ก่อน กรรมการแยกมาครับ
ครับ ยกแรกก็ ใส่กันไม่มีหยุดครับเตะขวาเข้าไป นี่ออกขวาคืนครับ สมิงดำ หมดยกที่หนึ่งครับ พักให้น้ำก่อนครับพักให้น้ำก่อน
ยศทินนะครับเจอกับทางด้านของ สมิงดำศิษย์เจ๊แตนจากลำนาลายลพบุรีครับ
ครับในเวทีมวยอย่างเดียวนะคุณเบกกี้ปีนี้ได้ยินเสียงดนตรีสลับแทรกเข้ามาเนี่ย
ใช่ใช่ครับ
เยอะๆเลยครับ
เดี๋ยวจะไปหน้าลานแล้วครับหน้าลาน ต้องไป
<laughs> เวทีอยู่ใกล้กันนะ
ไปเซิร์ชหน้าลานแล้วครับ
เวทีดนตรีกับเวทีมวยอยู่ใกล้ๆกันนะครับ ยกที่สองครับ
อ่า อ่าตอนนี้เขาเรียกว่าเซียนแก่ของเรานะครับ มือขวายกไปมือซ้ายยกวายอ้าวลุยครับ <laughs> เกมบนเวทีครับ อ้าวจังหวะนะครับเบียดเข้าไป ฟ้าเพชรสระบุรี แต่ขยี้แล้วครับตอนนี้ฟ้าเพชร หลังจากที่ ปลายยกที่หนึ่งนี่โดนแข้งไปสามแข้ง ตั้งเกมเอาขึ้นใจขวาต่อยขวาไปทีหนึ่ง มา สมิงดำนี่ก็เสียบเข่าสู้ มาดูครับจังหวะเดินเกมลุกของฟ้าเพชร ฟ้าเพชรโอ้โหเตะไปที่ปลายคางเอียงเลย
โอ้โห เอาคืนมา เกี่ยวไปครับจิ้มเข่าซ้ายครับ สมิงดำ ครับ จ้ะ เสียหลักล้มเรียบร้อยครับสมิงดำเข้ามาใหม่ครับ สมิงดำยกเข่าเข้ามาฟ้าเพชรมาก็เสียบซ้ายเสียบซ้ายครับตีแต่แปะไว้ก่อนครับ ติดเชือกกรรมการแยกออกไป
มาจังหวะแข้งดีในสวยนะครับฟ้าเพชร สมิงดำจับอันตรายครับดักแทงซ้ายโอ้โหเนี่ยครับมากระทุ้งด้วยเข่าซ้ายไปทีครับฟ้าเพชร มาอาวุธไม่มีตานะครับแทงเข้าไปเต็มๆรับหนักๆทั้งนั้นนะครับตอนนี้ เอาดูครับแทงเข่าซ้ายสมิงดำ หลับสมิงดำเตะลากเอาไปลงแทงเข้าซ้ายนะครับมาสมิงดำ มาแทงซ้ายสวยครับลูกนี้ต้องแก้ไขแล้วครับฟ้าเพชร
ครับ เดินต่อเดินดอกต่อดอกครับ รับหนักๆแล้วตอนนี้ อยู่ที่หัวใจแล้วครับ แทงเข้าไปเตะซ้ายมา สมิงดำเตะซ้ายคืนซ้ายถึงตัวเรียกเข้ามาตีได้ไหมหมดยกพอดีครับหมดยกหมดยกครับหมดยกที่สอง ทุกๆวันที่สิบเก้าครับสิบเก้าเดือนพฤศจิกายนนะทุกๆปี มีมวยให้ชมทุกปีแล้วครับ ปีนี้ตรงกับวันอังคาร ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พิเศษที่เพิ่มเติมคือมีเสียงดนตรีโจ๊ะโจ๊ะเติมเข้ามาอีกหนึ่งเวที แต่ว่าสนุกสนานเลยนะครับ ชอบเสียงดนตรีก็ไปเลยครับเวทีดนตรีครับชอบมวยก็ตรงนี้แหละครับ มาแจ็คกี้ครับยกที่สามครับ
เอาเกมบนเวทีครับกับการชิงแชมป์ ดาวรุ่งสระบุรีครับใครจะเป็นแชมป์นะครับแต่จังหวะล็อกในนะครับขึ้นขวาเตะขวานะครับ มาสมิงดำจับอันตรายนี่กล้าออกอาวุธนะครับน้ำหนักดีฟ้าเพชรสู้ครับ ฟ้าเพชรจิ้มเข้าไปนะครับ ขวา ลูกนี้ฟ้าเพชรก็มีจังหวะขายเหมือนกัน
เอาแล้วครับ ความแน่นอนจริงความไม่แน่นอนจิ้มเข่าเข้าไปครับดันได้ครับตีเข่าจิ้มเข่าซ้ายครับสิงห์ดำเข่าซ้าย ดันเข้าไปครับถีบไปก่อนครับ ฟ้าเพชร แดงนะครับ สมิงดำดัน ที่มุมน้ำเงิน โอ้ไม่มีใครยอมใครครับตอนนี้ มาครับเข่าซ้าย ดันตีเข่าขวาตีเข่าขวาตีเข่าขวาตีเข่าซ้ายตีเข่าขวาเข่าซ้ายโอ้ โอ้โหเข่ารัวๆเลยทีเดียวครับอ้าวลุกครับ กรรมการนับ
กรรมการ กรรมการต้องนับเลยทีเดียวครับถึงแตกนะครับเอียงข้างเข้าไปโดนเข่าเข้าไป
และไม่ไหวครับเอา
ดูครับแต่เผด็จศึกนะครับ
เข่าซ้ายหลุดสองดอก
มุดไปเต็มเต็มเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับ
ตอนนี้
กับแชมเปี้ยนคนใหม่นะครับ ฟ้าเพชร เกียรติจำรูญนะครับ
ชนะไปแบบเทคนิคเอายกที่สามครับ
และเทคนิคเอา ยกที่สามครับ
ได้เป็นแชมป์ ดาวรุ่งสระบุรี เรียนเชิญ คุณอำชัยลำนารายนะครับ จะได้ให้เกียรติขึ้นมอบเข็มขัดแชมป์ดาวรุ่งสระบุรีคู่นี้ให้กับ